ช่วงนี้คือขวัญออกนอกบ้านก็คือแป้งพับเลยไม่ได้ลงรองพื้นนะคะนี่ค่ะทุกคนค่ะขวัญให้ดูแบบครึ่งหน้าเลยนะครึ่งนี้คือฝั่งที่ขวัญทาแล้วเห็นป่ะมันจะมีความแบบนวลเนียนไปกับผิวเลยแต่ฝั่งเนี้ยก็คือยังไม่ได้ทาเป็นพื้นผิวเดิมอย่างที่เห็นว่ามันไม่ได้หนักหน้าแล้วมันก็เนียนกรุบไปเลยซึ่งพับของเจ้านางคือดีมากค่ะทุกคนค่ะมันจะแบบอัดนุ่มแน่นอะต้องมาขยี้ไงมันต้องขยี้ให้ชัดเจนว่าเฮ้ยมันกันน้ำคุมมันกันเหงื่อได้จริงๆหรอ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขวัญนะคะวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วในช่วงของสไปซ์ลองของค่ะเห็นขวัญมาหน้าสดแบบนี้แน่นอนว่าเราจะต้องมาลองเครื่องสำอางถูกต้องแล้วค่ะทุกคนค่ะของที่ขวัญจะมาลองวันนี้ก็คือตัวนี้ค่ะเป็นแป้งพับของเจ้านางแป้งอัดแข็งซึ่งตัวนี้เชื่อได้เลยว่าหลายๆคนเคยเห็นกันมาอยู่แล้วเพราะเรียกได้ว่าเป็นแป้งในตำนานแต่ที่ขวัญต้องหยิบมาพูดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราต้องมาขยี้ไงมันต้องขยี้ให้ชัดเจนว่าเฮ้ยมันกันน้ำคุมมันกันเหงื่อได้จริงๆหรอเราก็เลยต้องมาทำการลองของทดลองกันอีกครั้งหนึ่งค่ะขวัญจะบอกก่อนว่าแป้งของเจ้านางเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด4เฉดสีก็จะมีตั้งแต่01 02 03แล้วก็มีอีกสีหนึ่งจะเป็น C21 C21 เนี่ยก็จะเหมาะกับโทนแบบพวกผิวขาวเหลืองวันนี้ขวัญก็จะใช้ C21 เนี่ยแหละซึ่ง1ตลับของเขานะคะจะราคาอยู่ที่399 บาทแล้วใน1ตลับนะขวัญจะบอกว่า แน่นมากทุกคนให้ดูคือเนื้อนี่คือเต็มเต็มเลยแล้วใช้ได้นานมากๆช่วงนี้คืออยู่บ้านกันใช่ปะเราก็ต้องสวยอยู่บ้านด้วยแล้วก็ต่อให้เราไม่ได้ไปเล่นน้ำที่ไหนอ่ะแต่ก็ต้องมีออกไปเจอสภาพอากาศที่มันร้อนมันแบบทั้งเหงื่อทั้งอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ขวัญก็เลยจะ create look เป็นลุคที่แต่งหน้ารับ summer ละกันเนาะโดยที่เราจะไม่ได้ใช้รองพื้นเราจะใช้แค่แป้งอัดแข็งของเจ้านางลงเป็นแบบผิวของเราพร้อมแล้วก็ไปลงงานผิวกันเลยดีกว่านะคะ สีที่ขวัญใช้วันนี้นะคะขวัญจะใช้เป็นเบอร์สี C21 เขาก็จะมีตัวพับมาให้ด้านในซึ่งพับของเจ้านางคือดีมากค่ะทุกคนค่ะมันจะแบบอัดนุ่มแน่นอะวิธีการใช้นะใครที่ใครอยากจะมีใครด้วยเห็นปะคือเราอยู่ในช่วงแบบวันทองไงนึกออกไหมเราก็ดูแบบละครเยอะใครที่ใครอยากจะใช้แบบเพียวๆก็คือใช้ได้แต่ถ้าใครใครอยากจะให้มันติดแบบผ่องๆแน่นๆนะคะก็สามารถเอาสเปรย์น้ำแร่ฉีดลงไปที่ตัวพับได้นะคะฉีดแบบนี้เลย แล้วเราก็สามารถเอามา tap กับตัวแป้งแล้วก็ลงที่หน้าได้เลยนะคะเดี๋ยวขวัญลงเลยแล้วกันนะลงครึ่งหน้าให้ดูแล้วกันจะได้เห็นชัดๆอันนี้หน้าขวัญก็คือมีการเขียนคิ้วมาแล้วนิดหน่อยจะได้ไม่ตกใจกันไปมากกว่านี้ผิวขวัญอะส่วนตัวเราเป็นคนที่ผิวมันช่วง T-zone แล้วก็มีรอยจากสิวทิ้งไว้ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่เหมือนกันแค่ลงแค่นี้ขวัญรู้สึกเลยว่ามันดูผ่องขึ้นอะเพื่ออันนี้เรื่องจริงไม่ติงนังมันสมกับที่จะเป็นแป้งในตำนานของเขาจริงๆ ตรงนี้ขวัญจะมีพวกรอยสิวรอยอะไรอยู่ คือเขาแบบกบเนียนกริบไปเลยแล้วมันไม่ได้หนาทุกคน แล้วราคาเทียบกับคุณภาพที่ได้คือ เลิศแล้วขวัญก็อ่านมานะคะทุกคนค่ะว่าตัวนี้เขาจะมีตัว UV two way powder ซึ่งตัวนี้ก็คือจะช่วยปกป้องผิวจาก UVA แล้วก็ UVB ด้วย แล้วถ้าใครนะคะที่ไม่รู้ว่าทำไมแป้งจะต้องมีพวกสารปกป้องอะไรพวกนี้ด้วย คือถ้าเราไม่มีสารพวกนี้ในแป้งใช่ปะมันจะทำให้เราอ่ะเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควร แล้วพอเราเกิดริ้วรอยแล้วยังไง หน้าเราก็จะเหี่ยวไวไง แล้วมันเบาสบายผิวมากเลยค่ะทุกคนค่ะ และยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้นะ ถ้าเราลงรองพื้นอ่ะผิวเราจะยิ่งเป็นสังขยา เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราเลือกแป้งอัดแข็งแป้งพับอะไรแบบนี้ที่มันตอบโจทย์ในเรื่องของการแบบปกปิด แล้วก็เบาสบายผิวเนียนกรุบแบบนี้ก็คือมีชัยมากกว่าครึ่ง ช่วงนี้คือขวัญออกนอกบ้านก็คือแป้งพับเลยไม่ได้ลงรองพื้นนะคะ นี่ค่ะทุกคนค่ะขวัญให้ดูแบบครึ่งหน้าเลยนะ ครึ่งนี้คือฝั่งที่ขวัญทาแล้วเห็นป่ะมันจะมีความแบบนวลเนียนไปกับผิวเลยแต่ฝั่งเนี้ยก็คือยังไม่ได้ทาเป็นพื้นผิวเดิม อย่างที่เห็นว่ามันไม่ได้หนักหน้าแล้วมันก็เนียนกรุบไปเลย ซึ่งนั่นแหละค่ะทุกคน แนะนำว่าแป้งเจ้านางก็คือตอบโจทย์ อีกฝั่งหนึ่งนะคะขวัญจะใช้พับธรรมดาเนี่ยแหละที่เราไม่ได้แบบฉีดสเปรย์น้ำแร่เดี๋ยวให้ดูความต่าง แต่เอาจริงๆนะขวัญว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันอะไรมากมาย แต่มันจะทำให้ผิวหน้าที่แบบใครที่ผิวแห้งๆผิวไม่ฉ่ำน้ำอย่างเงี้ยมันลงแล้วมันก็จะชุ่มชื้นขึ้นได้นิดหน่อยแล้วมันจะทำให้ตัวแป้งเนี่ยมันดูแน่นขึ้น แล้วแต่คนชอบอะแต่ถ้าให้ขวัญเลือกนะขวัญชอบแบบที่พรมสเปรย์น้ำแร่มากกว่า แต่ถ้าแบบในบางเคสจริง ๆ ว่าหุ้ยพี่หนูใต้ตาคล้ำมากรอยสิวอันนี้คือเพิ่งขึ้นมาเลย ก็สามารถเอาคอนซีลเลอร์ปิดเฉพาะจุดได้ แต่ว่าถ้าใครที่แบบโอ้ยไม่ได้เยอะอะไรมากมายตัวนี้ก็สามารถปิดเนียนกริบอยู่ งานผิวเราต้องให้เวลากับเขาหน่อยนะ ไม่ใช่ว่าลงแบบลวกๆๆๆๆๆนะมันต้องแบบละเมียดละไมนิดนึง ให้เวลากับเขาหน่อยอย่างเงี้ยค่อยๆแบบ tap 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 ไป แต่ถ้าในกรณีที่ทุกคนแบบรีบมากแบบไม่ทันแล้ว แปรงเลยจ้ะใช้แปรง ปัดมันก็จะได้อีกลุคนึงนะคะ สวย เดี๋ยวเราลงคอด้วยนะคะทุกคนค่ะ หน้าก็คอพอไม่ต้องไม่ได้นะ ได้หน้าแล้วอย่าลืมคอ ถ้าในกล้องมันดูแบบสว่างมันขาวเกินไปทุกคนก็อย่าเพิ่งคิดว่าโอ้ยพี่มันวอกหรือเปล่า คือเวลาเราแต่งหน้าเราต้องลงแบบนี้ไปก่อน เพราะเดี๋ยวเราต้องทาแก้ม contour นั่นนู่นนี่มันก็จะเข้าที่เองนะคะ อันนี้ขวัญว่าส่วนตัวขวัญก็โอเคแล้วนะ พอใจแล้วในสิ่งที่แบบแป้งทำงานมานะคะ ฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่ลงแบบฟองน้ำไม่ได้ชุบน้ำแต่ฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่ชุบด้วยสเปรย์น้ำแร่นะคะ ไม่ได้ต่างกันมากเพราะมันก็คือแป้งแบบตลับเดียวกัน แต่ผลลัพธ์ที่เราได้ค่ะทุกคนค่ะขวัญว่าฝั่งที่เราลงตัวสเปรย์น้ำแร่มันจะดูมีความเป็นผิวที่แน่นนิดนึง แต่ถ้าฝั่งที่เราลงด้วยแบบพับที่ไม่ได้จุ่มน้ำมันก็จะดูมีความฟุ้งๆแบบธรรมชาติหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แล้วแต่ว่าจะใช้ช่วงไหนอย่างถ้าใครที่แบบเป็นสายรองพื้นอยู่แล้ว แน่นอนว่าถ้าคุณใช้แป้งอย่างเดียวคุณอาจจะคิดว่าแบบเออมันไม่หนักพออะไรเงี้ยก็สามารถเอาพับไปจุ่มน้ำได้ แต่ถ้าใครที่เป็นสายธรรมชาติ แต่งหน้าแบบ makeup no makeup อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้แปรงหรือใช้พับธรรมดาที่เขามีมาในตลับได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆเนาะเดี๋ยวขวัญจะทำการแต่งแต้มทาสีต่างๆ ลงไปบนหน้าก่อน ตอนนี้ก็คือให้แป้งมาเซ็ตตัวด้วยเดี๋ยวขอแต่งหน้าก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคนค่ะก็เสร็จแล้วเรียบร้อยสำหรับลุคแต่งหน้าแบบช่วงซัมเมอร์ก็ง่ายๆไม่ได้มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากเลยนะคะทุกคนค่ะลุคนี้ขวัญก็ใช้เพียงแค่แป้งพับนะคะของเจ้านางตัวนี้ขวัญใช้เป็นเบอร์ C21 แล้วก็แต่งตาโทนออกสีแบบส้มน้ำตาลก็ง่ายๆแล้วก็แบบ shimmer ลงเปลือกตานิดหน่อยๆให้ตามันดูแบบหวานดูมีอะไรนิดนึงแล้วก็ปัดมัสคาร่าเนาะแล้วก็เขียนคิ้วปัดขนคิ้วทาแก้มทาปากจบลุคนี้คือง่ายมากเพราะว่าเราใช้การรองพื้นผิวเพียงแค่ในเวลาไม่นานแล้วก็ได้ผิวที่มันเนียนกรุบเนียนกริบแบบนี้เลยก็ง่ายๆนะคะถึงตอนนี้แล้วทุกคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะพี่แต่งหน้าแบบนี้แป้งอะไรก็ทำได้มันกันน้ำจริงหรือเปล่าคุมมันจริงหรือเปล่ามันจะไหลมันจะเยอะไหมวันนี้นะคะการทดลองของเราก็คือขวัญได้ทำการเอาสเปรย์น้ำแร่ฉีดให้ฉ่ำเลยนะลงที่ผิวหน้าแล้วก็รอดูว่าน้ำที่ไหลออกมามันจะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดใช่ป่ะแต่มันจะไม่มีคราบของแป้งเลยแล้วพอเราซับเนี่ยหน้าเราจะเป็นคราบไหมเดี๋ยวเราไปดูการทดลองกันค่ะเดี๋ยวเราทดลองกันเลยนะคะก็จะฉีดสเปรย์น้ำแร่ไปที่หน้าเลย นึกว่าเล่นสงกรานต์เองที่บ้านตอนนี้คือเปียกมากเห็นป้าเห็นสะเก็ดน้ำไหมเดี๋ยวเราจะใช้กระดาษทิชชู่นะคะในการซับหน้าซับแบบนี้อยากให้เห็นว่าตัวเม็ดน้ำอะค่ะมันเกาะอยู่ที่ผิวแล้วมันไม่ได้กระเทาะแป้งให้มันแตกอะทุกคนคือมันยิ่งทำให้ดูแป้งดูผ่องขึ้นด้วยอะเดี๋ยวขวัญจะลองซับนะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าในกระดาษทิชชู่เนี่ยจะมีรองพื้นติดมาหรือเปล่า นี่ค่ะทุกคนค่ะดูผลลัพธ์จะเห็นเป็นกระดาษทิชชู่ธรรมดาขาวๆเฉยๆเลยแล้วก็มีความแบบเปียกฉ่ำน้ำแต่ไม่มีตัวแป้งพับติดออกมากับกระดาษทิชชู่เลยจะมีแต่แบบคราบลิปสติกนิดๆหน่อยๆซึ่งนี่แหละค่ะกันน้ำกันเหงื่อได้จริงๆแล้วมันไม่ได้ทิ้งคราบแบบเป็นคราบๆอ่ะเนี่ยทุกคนดูเห็นบ้านหน้าแล้วก็ยังดูผ่องเหมือนเดิมอ่ะสีคือไม่ได้ drop ระหว่างวันนะคะตัวนี้จริงๆแล้วอ่ะก่อนหน้านี้ตั้งแต่เขาออกมาขวัญก็ได้ลองใช้อยู่แล้วแหละแต่ว่าตอนนี้ก็คือต้องมาบอกแล้วก็บอกขยี้หนักไปอีกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละเขาถึงเป็นแป้งในตำนานนะคะสำหรับแป้งเจ้านางตัวนี้สีที่ขวัญใช้ก็คืออย่างที่บอกว่าเป็นเบอร์สี C21 นะคะก็คือใช้ได้กับผิว2สีสาวเอเชียอย่างพวกเราก็คือใช้ได้อยู่แล้วนะคะสีนี้ก็คือรอดเนาะสำหรับใครที่สนใจอยากจะได้แป้งพับใหม่ๆหรือหาแป้งพับไว้พกติดกระเป๋านะคะเอาไว้ touch up ระหว่างวันแป้งเจ้านางก็คือตอบโจทย์นะคะสามารถ touch up ระหว่างวันได้หรือจะแต่งออกจากบ้านมาตั้งแต่แบบต้นเลยตั้งแต่เช้าเลยก็ได้นะคะเพราะว่าคุมมันกันน้ำกันเหงื่อฝนตกนี้บอกเลยรอดไม่มีเยิ้มอย่างแน่นอนนะคะแนะนำเลยสำหรับใครสนใจก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะผ่านทาง Facebook Fanpage ของเจ้านางเลยนี่นะคะและสำหรับวันนี้นะคะขวัญก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วแหละแล้วเดี๋ยวครั้งหน้านะคะสไปซ์ลองของของเราจะไปหยิบอะไรมาลองจะอะไรมาบอกต่ออีกบ้างนั้นก็ต้องคอยติดตามกันนะคะใครนะคะที่ช่วงนี้ต้องเดินทางไปไหนหรือว่าต้องทำอะไรนะคะก็การ์ดอย่าตกเนาะพกสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็ผ้าปิดจมูกไว้เราจะได้ผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ด้วยดีพร้อมๆกันนะคะวันนี้ก็ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมไปซื้อกันนะตัวนี้แป้งพับคุมมันกันเหงื่อของเจ้านางค่ะ